มาพี่น้องคะมื้อนี้ที่พาพี่น้องตำซั่วเล็บมือนางกุ้งสดพี่น้องคะผักมาเต็มถาดคือเก่าค่ะ มากินนำทิพย์จ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะ พ้อกับทิพย์อีกแล้วจ้าพี่น้อง กับแซบนัวครัวอีนางทิพย์นะคะ มาพี่น้องคะ มื้อนี้โซ่แซ่บอีกแล้ว เบิ่ง อู้ย คือจั่งถ่ายพี่น้องเมื่อกี้นี่ล่ะ ผักข้างเคียงเฮาก็สิมีดอกกระเจี๊ยบ แล้วก็อันนี้อะไรอะ
สลัด
ผักสลัด มาพี่น้องคะ อยากกินแซ่บๆ สิบ่ได้เนี่ยอันหัวส่งบ่
นั่นแหละ
ใส่กุ้งด้วยนะคะ มื้อนี้ต้องเป็นปากซีดๆ เพราะว่ากินลิปสติกเบิดแล้วเมื่อเช้านี้
บ่กินข้าว
ลิปสติกแค่มาพี่น้องกินนำกัน เผ็ดดีอะ
ต้องเผ็ดอยู่
เล็บมือนาง
หอยแม่บ้านเลย
ต้องกินกับน้องสาวเหมือนเดิมนะคะ เป็นลูกพี่ลูกน้องกันพี่น้อง ไม่ใช่น้องสาวแท้ๆ แล้วพี่น้องที่เขามาติดตามใหม่บ่ฮู้จัก
มาเด้อพี่นัท มาเด้อ คิดถึง
พี่นัทบอกว่าต้องไปสักวันละ
ต้องรีบมาพี่นัท ถ้าไม่มาเดี๋ยวไปหาเอา
นี่ละ งวดนี้ละ นี่ล่ะ พี่น้องหลายคนอยู่ด้วยว่ามื้อนี้น้องให้หวยแล้วบ่ พี่สิบอกว่าไงดีหึ พี่สิบ่บอกตรงๆ นะ อย่ามันเลื่อนเนาะ ยังไงวะ นี่เจ้าของกับกันพร้อมว่า อย่ามันบ่ออก
มันเป็นขะแมงขะแมง
ใช่ ใช่ เหมือนตอนที่บอกพี่ๆ ป้าๆ น้าๆ แรกๆ อะ เห็นไหม มันไม่ออก พอไม่บอกอะ มันออก แต่ว่าการถือเคล็ดนะ เขาไม่ให้พูดตรงๆ แต่ว่าเขาบอกอ้อมได้ ให้ไปตีเอา แล้วก็ห้ามพิมพ์กลับมา ให้พิมพ์แต่ว่า มันหมานปังๆ ห้ามพิมพ์ตัวเลขนั้นใส่คอมเมนต์อะไรเงี้ย เข้าใจปะ อืม อืม ข้างหลังก็กำลังเก็งเลขอยู่กวยร้านไปนำเก็งเลขไปนำหาสาม
หา3 4
อืมครับ
อาจบ่แน่ มันจะมา
ตอนแรกอะตอนที่ป้าแม่บ้านมาน้องนอนอยู่น้องยกมือ ห้าแล้วก็ ทำอย่างเงี้ย สาม เอาแซ่บพี่น้อง
เอ้าได้บ่ปาก
ไปบ่ อืม มันกรุบกริบดีเนาะ อืม
มันบ่ขมว่ะ
อืมก็
บ่เคยชิมหรอก ก็เลยบ่อยากชิมอีก
ไม่ขม มันไม่รสชาติอะ
วัน เออดูปลาเผาลงสตอรี่ ลูกค้าว่าขายปลาเผาคือเก่าแล้วบ่จ้ะ บ่ไปกินซื่อ
ชอบแบบ เดี๋ยวจะเอาปากเขามาโชว์พี่น้อง เดี๋ยวอ่านดูจะคลิปดู อืมแบบพี่น้อง
ๆ
จะเอาออกมาเพื่อ
ชิมให้ก็ได้ อืม มันก็สิหวาน ทรงมี อย่างแหน่
บางคนเอาไปลวกยางหลายกว่านี้
บ่
อืม
อืม บ่ค่อยกินผัก
อืม มีหลายคนทักทิพย์เข้ามา มันจะผอมจังเลยทำอะไรมา คือควบคุมอาหารพี่น้อง ก่อนหน้านี้ กินน้อย
เดี๋ยวน้องก็จ่อยไปนำ
ย่านบ่ลง ถ้าอยู่ในหนองยังมีเนื้อมีหนังอยู่
หน้าก็เต็ม เต็มอีเบะ
อืมครับ อืม น้ำผักเยอะๆ ไม่เป็นไร
ได้ยังไง
กินไม่ยังข้าวเช้าเหรอ
ไม่ก็ต้มส้มตำเนี่ย เด็กเขากิน กันก็เลยไม่กิน เป็นบ่อยาก ก็มากินกับกับแกบๆมันเถอะ ช็อกโกแลตหวานๆ บอกว่าที่ฟ้าวเมื่อแล้วเอาก๋วยเตี๋ยวให้ลูกเรา
ไป
อุดร
อ๋อ ก็เสือบอกอย่างนี้แหละ อืม อืม แบบ
น่าก็บอกเอาข้าวมาตัดผมนะ
เออคือว่าเนี่ยจะว่าไป
เสียงพรน่าจะพรนะคะ
เดี๋ยวมันจะพานไปตัดเป็นราคามันจะว่าเมื่อวาน เรียกกับตัดเจ้าน้ำตัว
ใช่ ลุงไปขี้ไปเบ้เบ้เบ้ไป
อ๋อบวกเลย เอาห้านไปยังบืนนะพ่อ
โอ้ยกูสมเมื่อย เศร้าว่าน
กินหมดเลยอ่ะ พี่น้อง แซ่บ
มองอะไรความสวยของหนู
กั้นสวยกั้นสวยเดี๋ยวมาดาบูเดี๋ยวสวยมัดบาทเลย ก็งามอยู่ล่ะ
กัดกันแบบ
นะยานะอย่าให้เด็กกัดคืนนะ กัดนี่อย่างภาษา มันเป็นหมาจะนี่ มันที่ว่าเป็นแล้วมันที่เป็นแล้วนี่
อะไรกัน ตอนแรกเขาก็ไม่หมั่นไส้หรอก หมั่นไส้ที่ถามเขาเนี่ยแหละว่ามองในความสวยน่ะ
สวยอีหลี
สวยขึ้นสวย
เอาแซ่บ มันร้ายเกินมัน โอเคแล้วพี่น้องอิ่มแล้ว อิ่ม ไปพอกันคลิปหน้าพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ